สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนุชาพาสนุกนะครับในระหว่างที่เราได้ออกตรวจนั้นก็ไปที่บริเวณโรงเรียนนะครับก็พบกับมอไซค์ที่นักเรียนแต่งซิ่งนั่นแหละแต่งท่อดังอย่างเงี้ยมันรบกวนเคยรับแจ้งมาหลายครั้งเราก็ได้ไปตรวจสอบก็เห็นอยู่หลายคันอยู่นะครับเราก็ได้เรียกเด็กนะครับมาว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
เอามือออกมือออก
เอามือออกบัด
ปิดไว้เนี่ย เอาบิดจังหน่อย
แห้งแห้งเบิ่ง
เบิ้ลซ้ำขี้อะ ดังวะดังแห้งวะ
แม่นบ่
เออดังแห้ง
เอออันนี้ไว้
ที่ดูท่อนั้นก็เป็นท่อที่ดัดแปลงให้เสียงดังนะครับ ก็ได้ฟังเสียงแล้วก็ดังจริง แล้วก็ให้น้องไปเปลี่ยนแล้วก็กลับมารายงานตัวอยู่ที่สภ.นะครับ ว่าได้เปลี่ยนเป็นท่อเดิมแล้วก็ไม่ดังแล้ว ส่วนควบต่างๆนะครับเราก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ให้ไปปรับปรุงให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็ได้เก็บภาพไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นหลักฐานว่าเขาได้ถูกว่ากล่าวตักเตือนแล้ว แล้วก็อย่าให้มีครั้งต่อไป เพราะว่าถ้ามีอีกครั้งต่อไปจะได้ดำเนินตามคดีในลำดับขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับ
ไป
ไป
ครับครับ